กฎแห่งกรรม เรื่อง ปัญญามนุษย์ไปสู่ความมืดหรือสว่าง มนุษย์ที่เกิดมาอยู่ในวัฏสงสารนี้ นับตั้งแต่สัตว์ที่เกิดอยู่ในภพนรกจนถึงพรหมโลกทุกรูปทุกนาม จะต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดไปตามกฎแห่งกรรม สัตว์ที่เกิดอยู่ในภพที่สามารถประพฤติกุศลกรรมได้ ก็นับว่าเป็นสัตว์ที่โชคดีที่สุด ที่จิตวิญญาณ จะได้สร้างและเก็บบันทึกกุศลกรรมสิ่งดีๆเอาไว้ จะทำให้เก็บผลเป็นบุญเกิดขึ้นในดวงจิตวิญญาณ เมื่อละจากภพนี้ไปแล้ว โอกาสที่จิตวิญญาณนั้น จะถูกพลังของบุญนั้นผลักดันให้ไปเข้าร่างใหม่ ที่อยู่ในสุคติภพ จะเป็นมนุษย์เทวดาและพรหมก็ได้ จึงเรียกสัตว์ประเภทนี้ว่า ตายไปสู่ความสว่าง ตรงกันข้ามกับจิตวิญญาณที่เก็บบันทึกอกุศลกรรมคือกรรมไม่ดี หรือที่เรียกว่าบาปเอาไว้ภายในจิตวิญญาณ เมื่อสัตว์เหล่านั้น ละจากโลกนี้ไปแล้ว จิตวิญญาณยังถูกพลังของบาปนั้นผลักดันให้ไปเสวยอกุศลวิบาก เกิดเป็นสัตว์อยู่ในทุกขติภพ อย่างเช่น เดรัจฉานเปรตอสุรกาย และสัตว์นรก จึงเรียกสัตว์ประเภทนี้ว่าตายไปสู่ความมืด ดังนั้นการได้อัตภาพเป็นมนุษย์อยู่ในภพที่สว่าง ถ้าหากว่าประพฤติทุศีลและประพฤติไร้ธรรมะแล้วย่อมมีโอกาสที่จะถูกพลังของบาปผลักดันจิตวิญญาณนั้น เมื่อหลุดออกจากร่างไปสู่การเกิดในภพภูมิที่มืดเรียกว่าทุกขติภพจะมีมากไปด้วยความทุกข์สำหรับคนที่มาเกิดอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ จะมองเส้นทางชีวิตได้ไม่ยาวไกลนัก จะรู้ว่าชีวิตมีเพียงแค่ตาเห็นหูได้ยินเท่านั้น แท้ที่จริงแล้วหาเป็นเช่นนั้นไม่ ชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปอีกยาวไกล สู่ภพภูมิต่างๆในวัฏสงสารนี้ ผู้ที่ใช้ตาดูหูฟังสามารถสัมผัสได้เพียงแค่สองภพภูมิ คือสัตว์ที่เกิดอยู่ในภพมนุษย์และสัตว์ที่เกิดอยู่ในภพเดรัจฉานเท่านั้น แต่ยังมีภพภูมิอื่นในวัฏสงสารอยู่อีกมาก ที่ระบบประสาททางตาหรือที่เรียกว่าจักขุประสาท และระบบประสาททางหูหรือที่เรียกว่าโสตประสาท ไม่สามารถสัมผัสได้ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์อยู่ในภพภูมิของมนุษย์นี้ มีรูปนามที่สามารถใช้ร่วมกันในการทำกรรม คำว่ากรรมหมายถึงการกระทำ มนุษย์สามารถทำกรรมได้สามทางคือ ทำกรรมทางกายเรียกว่ากายกรรม ทำกรรมทางวาจาหรือคำพูดเรียกว่าวจีกรรม และสุดท้ายคือทำกรรมทางใจเรียกว่ามโนกรรม ดังนั้น ได้กล่าวไว้แล้วแต่ต้นว่าชีวิตของมนุษย์หรือสัตว์บุคคลประเภทขึ้นด้วยรูปหรือกายและนามหรือใจหรือจิตนั้นมีความหมายเป็นอย่างเดียวกัน มีคุณสมบัติใหญ่ๆสองอย่างคือ มีสติระลึกได้นึกได้ไม่ลืมและมีปัญญารู้คิดนึกได้ เป็นเหตุผลที่สัมพันธ์กันตลอดไป และไม่เนื่องด้วยกาลเวลา ปัญญาเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้ จิตต้องมีสติกำกับ และปัญญาเห็นถูกตามธรรมะจึงจะเกิดขึ้น ปัญญาเห็นถูกตามธรรมะคือปัญญาที่เห็นความเป็นจริงแท้เรียกว่าปรมัตถสัจจะ และเกิดขึ้นกับดวงจิตที่มีสติกำกับ ผู้ที่พัฒนาจิตให้สงบเป็นสมาธิแน่วแน่หรือเข้าอุปจารสมาธิได้แล้ว พัฒนาจิตตามแนวของสติปัฏฐานสี่ จิตนั้นย่อมเกิดปัญญาเห็นแจ้งหรือญาณสิบหก จากประสบการณ์ตรงในการพัฒนาสมองของผู้ที่บันทึกในเรื่องนี้ จนเข้าถึงความเป็นผู้รู้สูงสุด ทางโลกได้เห็นความเป็นจริงที่มีเหตุ และผลสัมพันธ์กันชั่วคราว จึงเรียกความจริงเช่นนี้ว่าสภาวะสัจจะ เมื่อการเวลาผ่านเนิ่นนานไปเหตุผลที่เคยสัมพันธ์กัน จะไม่สัมพันธ์กันอีกต่อไป ความจริงที่เคยเป็นจะไม่จริงอีกต่อไป ความรู้เช่นนี้ ชาวโลกจึงเรียกว่าเป็นความรู้ที่ล้าสมัย และจากประสบการณ์ตรงของผู้บรรยายในเรื่องนี้ ในการพัฒนาจิตได้เข้าถึงความรู้สูงสุดในทางธรรมะที่เรียกว่า ปัญญาเห็นแจ้งคือเห็นความจริงที่มีเหตุผลสำคัญกันตลอดไป ไม่มีการเวลามาทำให้เปลี่ยนไปเป็นความไม่จริงได้หรือไม่ล้าสมัยนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่พัฒนาจิตจนเข้าถึงปัญญาเห็นแจ้งได้แล้ว จึงเห็นว่าปัญญาที่เกิดจากการพัฒนาสมอง เป็นปัญญาที่ล้าสมัย จึงเรียกว่าเป็นวิชาหรืออวิชชา ที่มีระบุอยู่ในปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง ผู้ที่พัฒนาสมองจนเข้าถึงปัญญาทางโลกสูงสุด ยังมีอัตตาหรือตัวตนหรือความเห็นแก่ตัวเกิดตามมาอีกด้วย จึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้ที่พัฒนาสมองมาจนสูงสุด ยังประพฤติทุศีลไร้ธรรมะ ยังดื่มสุราเมรัย ยังพูดเท็จ รวมถึงยังมีจิตเป็นทาสของโลกธรรม และวัตถุต่างๆเหล่านี้ เกิดขึ้นด้วยปัญญาที่เห็นผิดไปจากความเป็นจริงแท้ ยังประพฤติตนเบียดเบียนสิ่งที่อยู่รอบๆข้าง ยังมีพฤติกรรมเป็นผู้คอยรับนั่นเอง นอกจากนี้มนุษย์ยังมีศักยภาพในการพัฒนาจิต ให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง อยู่เหนือระบบประสาทสัมผัส แต่จิตที่พัฒนาดีแล้วสามารถสัมผัสได้ ปัญญาสูงสุดที่เกิดในดวงจิตนั้นเป็นขั้นโลกุตระ เรียกว่าปัญญาเห็นแจ้ง ปัญญาสูงสุดที่จิตสามารถสัมผัสหรือรู้เห็นเข้าใจว่าเทวดามีอยู่จริง สัมภเวสีหรือผู้แสวงหามีอยู่จริง ภพต่างๆที่ระบุอยู่ในพุทธศาสนามีอยู่จริง เหล่านี้ ปัญญาสูงสุดประเภทนี้เรียกว่าโลกิยญาณ คืออภิญญาห้า ได้แก่ความรู้ที่ใช้แสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆได้ หรือที่เรียกว่าอิทธิวิธี ความรู้ที่ใช้สื่อสารกับสิ่งที่อยู่ห่างไกล หรือต่างมิติได้ เรียกว่าทิพโสตะ ความรู้ที่สามารถทายใจคนอื่นได้ เรียกว่าเจโตปริยญาณ ความรู้ที่ทำให้ระลึกชาติแต่หนหลังได้ เรียกว่า ปุเพนิวาสานุสติญาณ และความรู้ที่สามารถเห็นสิ่งอันเป็นทิพย์ได้ เรียกว่าทิพจักษุต่างๆเหล่านี้ อยู่นอกเหนือระบบประสาทสัมผัส แต่ยังไม่สามารถส่องนำทางชีวิตไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริง ปัญญาสูงสุดที่จิตสามารถรู้เห็นเข้าใจในความเป็นจริงแท้ และไม่เนื่องด้วยกาลเวลา ความเป็นจริงแท้ที่เรียกว่าเป็นปัญญาเห็นแจ้งหรือโลกุตรญาณนั้น สามารถส่องทางนำทางชีวิตนี้ไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ ปัญญาเห็นแจ้งหรือญาณสิบหกจะเกิดขึ้นกับดวงจิตที่เข้าถึงอุปจารสมาธิ และต้องพัฒนาจิตตามแนวของสติปัฏฐานสี่เท่านั้น พระนิยตโพธิสัตว์ยังมีสภาวะธรรมะในดวงจิตเป็นปุถุชน ยังมีกิเลสหนาแน่นอยู่ในดวงจิต คือรู้แบบที่พระอริยบุคคลรู้ แต่ยังไม่มีปัญญาเห็นแจ้งตามแบบที่พระอริยบุคคลมี พูดได้ในอีกทางหนึ่งว่า พระอนิยตโพธิสัตว์สามารถพัฒนาจิตตนเองให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งได้ไม่เกิน สังขารุเปกขาญาณหรือโสรสญาณตัวที่แปด ผู้ที่พัฒนาจิตเข้าถึงญาณตัวนี้ได้ ยังมีสภาวะธรรมในดวงจิตเป็นปุถุชน ยังประพฤติตนทุศีลไร้ธรรมะได้ ด้วยเหตุนี้พระอริยบุคคลจึงไม่ได้สงสัยเลยว่า ทำไมพระนิยตโพธิสัตว์ จึงยังต้องมีจิตเป็นทาสของกาม ยังต้องลงมาเกิดอยู่ในครรภ์ของมารดา ในพระชาติสุดท้ายยังต้องแต่งงานมีภรรยา ยังต้องเสพกามและมีบุตรแล้ว จึงจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนกระทั่งจิตเข้าถึงญาณทั้งสิบหกได้แล้ว จิตจึงจะเป็นอิสระจากกาม จึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ผู้บรรยายต้องขออภัยที่ยังรู้ไม่ถูกตรงกับความเป็นจริงที่ว่า ในครั้งพุทธกาลพระพุทธโคดมได้ตรัสสอนชาวกาลามะแห่งเกสปุตตนิคมในแคว้นโกศล ไม่ให้เชื่อเรื่องงมงายสิบอย่างที่เรียกว่ากาลามสูตร จะเชื่อได้ต่อเมื่อได้พิจารณาด้วยปัญญาเห็นแจ้งว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนั้นเป็นกุศลประพฤติตามแล้วไม่มีโทษจึงเชื่อได้ จึงต้องขออภัยมาล่วงหน้าด้วยเหตุดังนี้ และยิ่งกว่านั้นยังเสนอแนะให้ท่านผู้ที่ได้ฟังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จงพัฒนาจิตของตนเอง จนเข้าถึงปัญญาสูงสุดหรืออภิญญาห้าได้ และปัญญาสูงสุดที่พ้นไปจากวัฏสงสาร หรือญาณสิบหกได้แล้ว ย่อมจะรู้เห็นเข้าใจด้วยตนเองว่า สิ่งที่ระบบประสาทสัมผัสได้ สิ่งที่จิตพัฒนาดีแล้วสัมผัสได้ เป็นความจริงหรือเป็นความเท็จกันแน่นั่นเอง บทธรรมบรรยายโดยดอกเตอร์สนองวรอุไร ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ